โอ้ยว่าหันลืมข้าว เราฟังออกกาแล้วออกเวรแล้ว ให้ลูกพี่บ่ได้เที่ยลูกพี่เป็นผู้ขับ เวรของลูกพี่ที่เขา ขับไปลูกปูน ทำเวลาไปเลยอ๋อบ่เด้อลูกพี่เด้อลูกพี่เด้อ จากนี้ไปลูกปูนอยู่อีกประมาณ5 ชั่วโมง ไปเอาออกจากกลุ่ม <laughs> ยืนยันได้เลยพี่หอจากทุ่ม กำลังออกจาก ท่าเรือแหลมฉบัง กลับกันเด้อเพื่อนๆรถตู้ จนแหลมฉบังก็ได้
เดี๋ยวมาอีก
อีกเที่ยวหนึงอยู่ <laughs> มาอีกเที่ยวหนึงมันมาใหม่
ต่อไปต่อมา
แข่งตามไปลงที่เก่าละเฝ้าไปเฝ้ามา ต้องว่ากัน ขอบคุณหลายๆเด้อของฝากเด้อ อย่างนี้เลย น้องครับมาเบิดเกินเป้า น้ำตาลน้ำมันขั้นหอดมองลงอยู่ ที่ปูนครับเราเด้อพะนะ เราว่าอะไรรับไปนอนแล้วครับเราเนี่ยนั่น นี่แหละมาเปลี่ยนกันตอนนี้แหละนอกเสร็จแล้วก็เป็น ลูกพี่ละ ก็ รองกันอาศัยนอนตอนนี้ละบัดนี้ ไป
ด่วนหรือธรรมดา
ไปเรื่อยๆมันมีรถ ธรรมดาธรรมดา มันมีรถคันหนึ่งที่เราต้องประคองไปอยู่รถคันหนึ่งมัน เสียหายบ่ ต้องแล่นประคองกัน มันโอเคมันว่าโอเคได้แล้วว่าไงก็ ยัง ทำเวลาไปทำเวลามันไปเลย
เป็นทางการเนาะ
ไปบอกเขาในเด้อทางหน้าก็บอกเพื่อนๆเอาด้วยนะ มีตำรวจจับแจ้ง ธรรมดาบ่เนี่ย ธรรมดาบ่เนี่ย บ่ขึ้น 100 แล้วติ <laughs> เที่ยวที่แล้วนะก็ลงไอ้ ลงน้ำตาลเสร็จ ออกมาก็ค่ำๆ มันค่ำกว่านี้บ่ ค่ำกว่านี้ก็เริ่มตาดอยู่ชลบุรี กินมาม่าป๋องหนึ่ง น็อกเลย หลับเลยลูกพี่ ตัวขับไปฮอดลงปูน <laughs> ฮอดแล้ววะเนาะ เพราะว่ามันนอนนำกัน เอามาเลย อ่านลาดเลย ฮอดลงปูน โอ้ ไคแน่ ซอบๆ ไปลงปูน ไปลงขอนแก่น ลงทันเสย นี่ไปอุดรนี่ไกลกว่านี้ อันบ่ค่าคันนั้นก็ อันนี้ก็ครึ่งทางแล้วล่ะว่า หาคันนั้น ผมรถให้กัน ยังมือมีเบิดอยู่ ซ่อมสั้นๆ หนึ่งก็พอไปได้อยู่ ก็พอนั่นแล้วอยู่ดอก เพื่อนเฮากันเป็นหยังก็กระดักเอาหมดเด้อ มีกุญแจบ่ได้บ่นี่บ่ มีนั่นบ่ เฮาก็เฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดให้กันล่ะ ทางขนาน <laughs> ก็รวมกันด้วยล่ะ <laughs> ลูกพี่บ่ฟ้าววะนะ บ่เข้าซ้ายจักเทื่อ เดี๋ยวนี้ใกล้สิว่างแล้ววะรถเนาะ รถทีมงานรถบรรทุกเขาก็เริ่มหยุดแน่ละเดี๋ยวนี้ละ หยุดงานนี่ก็คือบ่ได้ลงมาอีกหลาย แล้วพวกเขาจะลงมาอยู่อีกเที่ยวหนึ่งล่ะ อีกเที่ยวหนึ่งล่ะ เขาเตรียมงานไปแล้ว ไปหยุดงานหลายมื้ แล้วเมื่อกี้เนี่ยไปธุระน่ะ ลาจากหลายมื้อ ไม่ได้ชมเชยพอหยุด ที่หลังหมู่นะปีนี้ ดูรอบนอก ยามเย็นๆ ของจังหวัดชลบุรี แล้วแยกบางพระหรือว่าไง
เลี้ยวซ้ายบ่
ออกครับ ออกทางธรรมดาก็ออกซ้าย เสียเงิน ขึ้นไปมอเตอร์เวย์ต่อไปโลกบางปะกงก็ชิดขวา ต่ออีกเสียเงินเพิ่มอีก อันนี้เสีย45 บาทก็ลงปองนี่ล่ะ ลงไปใช้ชลบุรี เริ่มการชลบุรี ฟังได้กันอยู่เอ้ย เห็นตัวเป็นๆจักเที่ยนะพะนะ <laughs> เห็นแต่ในทีวีไอ้น้อยๆจ่อจ่ออยู่นะ <laughs> เป็นจังหวะได้ไปลงน้ำตาลพ่อกันพอดี โอ้ดีใจเด้เห็นเพื่อนๆว่าทักกัน ด่านเก็บเงิน ด่านบางพระ เอาขึ้นมาจากด่าน หนองขาม มาลงบางพระ ค่าผ่านทางเนี่ยของรถบรรทุกเนี่ย6 ล้อขึ้นไปอยู่ประมาณ45 บาท แม่น45 บาทอันรถน้อยรถ4 ล้อ20 บาทบ่ เขาจะมีเนี่ย ผ่านทาง45 บาท ขอบคุณค่ะ เขาจะเขา เติมปั๊มก๊าซนี่แหละชลบุรีนี่แหละแล้วข้ามสะพานไปก็ออกซ้ายออกข้างคู่ขนาน เติมก๊าซอยู่นี่ละ แล้วก็จะง่าวปุ่นเลยเอาลูกปุ่น ตึกแก้งค่อยอีกทีหนึ่งเขาลูกปุ่น ข้างหน้าบ่มีไฟท้ายเลยน่ะ สะพานข้ามแยกพนัส เข้าตัวเมืองชลบุรี เออ อ่ะ บอกได้ลูกพี่ไฟไทยบ่มี เขาเบรกไฟเบรกบ่มี ปั๊มเติมประจำ ปั๊มเขามีตั้งปั๊มก๊าซปั๊มน้ำมัน เขาน้ำมีเบิด ปั๊มใหญ่ พี่เปิดไฟเลี้ยว <laughs> เชียว ต่อตรงเชียวนี่เนี่ย ตลกตลก เรื่องจำเป็น อดเอาอดเอาไปซ่อมบ้าน
บักมอไซค์
ระวังมอเตอร์ไซค์ซ้ายเด้อ ตรงเข้าไปเลย นี่ละ ถึงแล้วเติมก๊าซก่อน อีก ไปไปไปห่างห่างห่าง เลยเลยห่างห่าง อีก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  อีก อีก